สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะขณะนี้นะเรามาดูนะคะนางรำมายืนมุงดูอะไรกันเนาะนี่นะคะ
ไม่มีเนาะ มีใจเดียวบอก
นี่นะโอ้คุณตาชาญ
ถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วก็ไม่เปิด
มีหนึ่งเดียว
ขออนุญาต
ด้วย
บอกมีหนึ่งเดียว
ถ่ายนะคะ
ไม่ตาจะไปดูรถหรือตาจะไปอะไร
ค่อยว่าจะยังไม่เปิดถ่าย
ตาไปตาก็จะตาว่าจะไป
โอ้โห
ไหนจะเวลาไหนเวลา
คุณตาจะไปดูรถ
บอกหน่อยนะ
ไปดูรถ
โอ
เอารถปิกอัพเหรอ
้
ไม่ ตาไม่ไปไหนหรอก
ว้
ว้ายสงสัย
ตา
า
ก็อยู่กับป้ากับลูกกับหลานนี่แหละ
เพราะว่ากระเป๋าเงินนะอย่าไปใกล้ด้วย
โอ้กระเป๋าก็หนัก
โอ
นะเงิน
โอ้
้ยเงินหายเด้อป้าคำ
แสดง
กระเป๋าหนักเลย
ใส
หายเด้อ
เต็มกระเป๋าเลย
ว่าเยอะนี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เยอะ
่
ห้ามข้ามห้ามข้ามห้าม
เยอะ
ห้ามคลำ
ข้าม ห้ามข้ามห้ามข้าม
โอ
โอ้ตาชาญบอกแม่
้ย
ห้ามข้าม
คำใสห้ามคลำนะคะ
ขโมยไปอีกแล้วขโมยอะไรก็ไม่รู้เด้อ
เดี๋ยว
มาดู
ก็แก๊
ตา
กันว่าตาจะ
กอยู่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ได้อะไรมา
จะมาเล่นด้วยไปแป๊บเดียว
เหรอ
เอาไปไหนคะ
ไปแป๊บเดียวจะมาด้วย
เห็นไหม
บอกนึกว่าไม่มาแล้วแหละ
โอ้
มาแป๊บเดียว
สิไป
จะ
ครับ
เหรออย่าให้ได้ไปตาม
ไปไหนคะแป๊บเดียว
ไม่
เด้อ
เนี่ย
เกิน10 นาที
โอ
โอ้
ไม่เกิน10 นาที
มันยังไม่ถึง8เลยคุณตามันเอาเงินไปให้
แสดงว่าไป
ไม่
ไม่
ได้ให้ใครไม่มีเงินให้ใคร
โอ
รู้นี่เงินเยอะ
้
ไม่มีไม่มี
แยะ
โอ้
ไม่มี
นี่
ไม่มีไม่มี
เอวก็ยังดีอยู่
โอ้ คุณตา
เอ้าป้าสายยังตอบว่าเอวยังดีอยู่
เช็คเอวแล้ว เช็คเอวแล้วดิ
ไม่คนอารมณ์ดีเช้าเนี่ยเช้านี่อารมณ์ดีเช้า
นี่เช็คดู
โอ้เช้านี้อารมณ์ด
นี่อารมณ์ดี
โอี
ใช่
้
ถ้าอารมณ์ดีเช้านี้
ฝันดีบ่
โอ้
เช้านี่อารมณ์ดีนะ
คุณตาวันนั้นเห็นคุณตาไปหัดขับรถน่ะ
หัวเราะอยู่เมื่อเช้านี้
คุณตามีโครงการจะออกรถหรือเปล่าคะ
ยังไม่มีแต่หัดขับไว้เฉยๆ
โอ
หัดขับไว้
โอ้ยได้ยินเขา
แต่
้
ตา
อนาคตไม่แน่
พูดแต่เช้าแล้ว
ซื้อรถค่อยเลย
อนาคตไม่แน่นะ
อนาคตไม่
นะ
คะอนาคต
แน่ใช่ไหมตา
เหรอ
ไม่แน่นะคะ
ยันเองเหรอ
ใช่
นี่นะคะ
ผ่อนได้ไหมนี่
อนาคตไม่แน่เนาะ
เออได้
ขนาดเมียเขายังผ่อนได้
อืม อ้
โอ้โอ
รถก็ผ่อนด้วยเนาะ
าว้
ยจะ
โอ
เมีย
ผ่อนรถ
ผ่อนปีละแสนเนาะเมียน่ะ
้ ตาชาญ
เออ
ผ่อนปีละแสน
บอกเมียยังผ่อนได้
แผ่นปีผ่อนปีละแสนโอ้หาเงินที่ไหนเนาะหาเงินที่ไหน
โอ
นี่
เนาะ
้ย ผ่อนได้รถค่อยผ่อนได้
สงสารเด้ วันนี้พูดกับตาชาญครั้งแรกนะตั้งแต่นานไม่ได้ค่อยคุยกันนะ
แอดมินยังไม่มา แอดมินยังไม่ได้มาทำงาน
เหรอ
คุยวันนี้นะ
เหรอ
เพราะว่าเห็นกระเป๋าใหญ่เลยก็เลยสงสัยว่าจะเอาเงินไปให้ใครนะคะ
นึกว่า
โอ้โหกระเป๋า
คำก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
จับก็ไม่ได้นะคะโอ้โหห่วง
ไม่ได้นะเพราะ
ตาชาญ
มากเลย
ของรักของห่วงไม่ได้ของรักของห่วงไม่ได้
จะไปออกรถหรือเปล่าครับเห็นถือกระเป๋าตังใหญ่
ก็รู้อยู่
นะ
ค่อยจอบเบิงอยู่เด้อเมื่อคืนนี้เจ้าเว้าหยังน่ะค่อยหูจักเบิด
เหรอตาขึ้นตอนไหนตาขึ้นตี 2นะเมื่อคืนนี้
โอ
โอ้ย
ไปเลย
้
ค่อยตื่นแต่ตี
<laughs>
1ค่อยจอบเบิงเจ้า 6 ทุ่มค่อยกระ
ตาขึ้นตี 2 นะครับ
ป้าผิดเวลา
จอบเบิงเจ้า
ไม่ถึง8 นาทีหรือยังเนี่ย
ผิด
ยังค่ะ
ยังตาเ
เวลา
เลย
พิ่งได้นาทีเอง
ถ้า 8 นาทีจะไปนะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
ไม่เป็นไร
เนี่ยไป
อ
ตาไป
ทำไม
ืม
เลยเดี๋ยว
ไปเลยเดี๋ยวจะจอบเบิง
ถึงนี่ตาทำไมถึงขึ้นตี 2ทำไมถึงขึ้นผิดเวลา
ฮะ
นะ
ตี 2ขึ้นทำไม
ทำไมจะขึ้นแต่เช้าจัง
โอ้โหความรู้สึก
เอาก็
ไหล
มันตื่นตี
พูดความ
ไหล
2 ความ
ลับไง
โอ้
รู้สึกตี 2กะจะไม่ให้ใครรู้ทั้งประเทศเลยนะ
โอ
โอ้ยเขารู้หมดแล้
โอ้
้
ว
ป้าสายยังแอบดูเลยโอ้
แอบดู
เออ
ตายแล้ว
6 ทุ่มค่อยก็แอบดูเจ้า
ตาย
อ้าวไปเลยทีนี้
ตี 1 ค่อยจอบ
แล้ว
งั้น
ตายแล้ว
เบิ่ง
ไปได้หมด
ความลับตาไม่มีแล้ว
ฮอดตี 2 เอาไป
อืม
เอาทาง
ได้
ครับครับ
ความสงสัยแล้วไปได้
ครับหมดความสงสัยแล้วครับครับ
ไปเลยหมดความสงสัย
สรุปแล้ว
<laughs> นี่นะคะ
แล้วไป
รู้หมดแล้ว
คือ
เลย
นี่คุณตานะคะจะไปไหนเนาะนี่นะคะไม่บอกไม่บอกนะคะ
รู้หมดแล้ว ไปแล้วนะคะไปแล้วไป
เดี๋ยวเรา
นี่
แล้ว
จะมาดูว่าจะแวะหรือเปล่า
นี
สงสัยตาชาญจะเลี้ยวขวาหรือ
่แวะไหนเนา
มาลุ้นกัน
เปล่า
ะ
ลุ้นกันจะเลี้ยวไหม
โอ้ยออกเสียงน่าน้อย
วิ่งไปจะเลี้ยวขวาหรือเปล่า
เลี้ยวอยู่บ่เบิ้ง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 
แล้ว
นี่นะคะ
ดูดูดูนะคะ
นี่ อ่ะเรารอดูนะคะว่า คุณตาชาญไปไหนนะคะ
จะผ่านกกมะพร้าวบ้านหลังสีแดงไหม
เรารอเฮ เรารอเฮ
เดี๋ยวรอดูนะว่าตาจะเลี้ยวไหน
เออเออเอารอดู
รอดูว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขวานี่โอ้โห
จะเลี้ยวไหนค่อยดูนะคะ
ขวาขวา
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
ไม่เลี้ยวไปเลยไปเลยตรง
ตรงตรง ตรง
ไปไหนนี่
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
เดี๋ยวแก
ตรง
แน่ใจนะ
ก็เลี้ยวแกโน่นแกไปเลี้ยวอยู่ซอยถัดไปโน่น
ไม่เลี้ยว
ไม่ใช่แกไปเถียงนาน้อย
แกไปเถียงนา
อ
เออื
ม
แก
ไปนา
แกไปดำนาเหรอคะ
ไม่ใช่
โอ้นี่ค่ะแกก็จะไปนาแกแกไม่ได้เลี้ยวบ้าน
เลี้ยว
คลิปนี้ก็
ไปแล้วไปแล้วผ่านแล้วผ่านสีแดงแล้ว
นี่ตาชาญก็
โอ้สงสัยไป
โอ
ไปทำธุระนะคะไป้ทำธุระนะคะ
ไป
ก็เลย
ไม่เลี้ยว
ไปนาหรือเปล่าเนี่ยสงสัยเข้าตรงวัดนั่นแหละเนี่ย
อ่ะ
เออไปนาถ้าเข้าวัดนี่ก็ไปนา
เขาแล้วบอกว่า
ไปนอนอยู่นานะคะ
ไปนอนนาแล้ว
ไปนอนหน้าแล้ว
นี่นะเดี๋ยวดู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 
เพราะ
เลี้ยวแน่นอน
ไปเลี้ยวเลี้ยว
ว่า
เลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวไหมเลี้ยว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 
เงินออกเมื่อวานนี้
ซ้าย
เลี้ยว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 
เลี้ยวปั๊บ
เลี้ยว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 
นั่น
น่าเลี้ยวไปทางวัดแล้ว
ไม่เลี้ยว
ไม่เลี้ยว
โอ้โห
ไม่เลี้ยวโอ้โห
ตรงไป
โอ้
ตรงไปไหนเนาะ
อันนี้ก็พอใครแหน่เนาะ
นี่นะคะอ่ะ นี่นะคะก็อ่ะไม่ทราบนะคะว่าตาชาญ
ตรงไปเลยไปธุระจริงๆสงสัยจะไปเบิ่งรถนั่นแหละ
ไปไหนนะคะก็อันอาจจะไปทำธุระนะคะ นี่นะคะอาจจะไปทำธุระของตาชาญนะคะเนาะ
เพราะว่าไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะตรงไปเลย
นี่นะคะ เนาะ
ใช้ไฟก็ใช้ได้
ธุระแกนั่นแหละ
นี่แหละ ก้อยก็บอกแล้วว่า